สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ ฮานอยบ่ายๆ 2 โมงค่ะ คุณผู้ชม บ่าย 2 โมงกว่านะคะ ฮานอยวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์พงษ์พารวย เมื่อวานขอของอันพ่อเซียนเพ่งอยู่ค่ะ เพิ่นให้มาอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าลงบ่ทัน มื้อนี้คือบ่ให้มาบุ มื้อวานเข้าอยู่เด้ค่ะ ของพ่อเซียนเพ่งเข้า แต่ว่าของอาจารย์พงษ์พารวยไม่เข้าเลยนะคะ คุณผู้ชม ตาเสียดายขนาดเลย เพิ่นให้มา 80 ออก 81 เนาะ จักแนวใดค่ะ เมื่อวานนี้ จินตนาบอกแล้วว่าคันจินตนาตามเพิ่นนะคะ คุณผู้ชม หลุดโลดว่าซั่น มื้อนี้มาตามเบิ่งใหม่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางฮานอย สามนอยค่ะ เน้นนอยปกติและ VIP ค่ะ เพิ่นเน้นสองนอย นอยพิเศษเพิ่นบ่เน้นไหมคะคุณผู้ชม เพิ่นเน้นสองนอยนะคะ สามนอยเน้นสอง เอาเฮาก็ไปทุกแนวนอยล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เถื่อมันแม่นเนาะ ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไปเบิ่งฮานอยของอาจารย์พงษ์พารวยเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ฮานอยของเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม ขอโทษขออภัยค่ะ ขออภัยแทนอาจารย์พงษ์พารวยเด้อค่ะ ทุกคนที่เขามาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี่ อันเดินดีมาตลอดเลยค่ะ คุณผู้ชม เป็นเดือนนะคะ ที่เพิ่นให้จินตนามาค่ะ เราบ่ได้ลงให้เพิ่นจักเทื่อค่ะ เพราะลงมาสองสามงวดแล้วค่ะ ก็เข้าทุกมื้ออยู่ค่ะ แต่เมื่อวานหลุดคักหลุดแน่ค่ะ ทั้งสามนอยเลยค่ะ คุณผู้ชม บ่เข้าเลยนะคะ เมื่อวานไม่เข้าเลย แต่ว่า 9 เข้าอยู่ ไปเข้าปกติค่ะ 99 นะคะ แต่จับคู่บ่เข้าค่ะ เพิ่นให้รูดนะ แต่จริงๆ เพิ่นก็ให้รูดละค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่เข้าเลยนะคะ เอามาตามมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็อยากนอน ชงกาแฟไว้แล้วค่ะ ชงกาแฟ ไอ้กาแฟดำเอาไว้แล้วนะ อยากนอน ฝนตกค่ะ ค่ะ แนวทางละไอ้ฮานอยค่ะ คุณผู้ชม ขออภัยค่ะ ฮานอย ฮานอยมัดรวมสามนอยนะคะ ของอาจารย์พงษ์พารวยค่ะ คุณผู้ชม อาจารย์พงษ์พารวยให้ค่ะ ให้รูด 7 กับ 8 นะคะ 7 กับ 8 ตัวรูดนะคะ คุณผู้ชม ทั้งบนและล่างค่ะ ของฮานอย สามนอยค่ะ ก็มี 78 บนล่างของฮานอย จับคู่ 58 85 50 05 5 เอ้ย 50 05 5 68 86 78 87 แล้วก็ 70 07 ค่ะ คุณผู้ชม ฮานอยวันที่ 26 มื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันอังคารที่ 26 เดือน 8 เดือนสิงหาคมละค่ะ แล้วก็มื้อนี้วันอังคารเนาะค่ะ แนวทางฮานอยสามนอย ปกติพิเศษและ VIP ค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เห็นแนวทาง ให้เบิ่งให้ม่วนนะคะ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนานำแน่ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ ถ้าหายง่วงจักนิดนึง เพราะว่านอนไม่หลับค่ะ คุณผู้ชม หลายวันหลายคืนละ จักเป็นหยังค่ะ ตั้งแต่มาอยู่นี่ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชม อยู่ที่นี่ 2 อาทิตย์ค่ะ นอนอยู่ที่อื่น 1 อาทิตย์ แต่ย้ายบ้านออกมาเนาะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งรวมๆ ค่ะ คุณผู้ชม นอนบ่หลับเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็นอารมณ์บ่ค่อยม่วนปานใดค่ะ ยามเว็นก็เป็นซึมๆ มื้อนี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนไปจนถึงตอนเที่ยงค่ะ ปรอยๆ นิดนึงแล้วก็ตอนนี้หยุดนะคะ ฝนหยุดแล้วค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าจะตกอีกตอนใด บอกว่าพายุเข้า ยังไม่รู้ว่ากี่วันเลย ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ คุณผู้ชม สุขภาพเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ค่ะ อยากได้สุขภาพที่ดีๆ เราต้องเฮ็ดเองหาเองเนาะค่ะ รักตัวเองนะคะ ขอให้มีความสุขทั้งกายและใจค่ะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะ